กลับเข้ามานะครับอย่าเชื่อบิ๊กโจ๊กให้ตีตราไว้ก่อนเลยว่าบิ๊กโจ๊กก็ผิดเช่นกัน
ใช่
ถูกไหม
ถูกต้องครับ
เชิญต่อเลยครับบิ๊กโจ๊กครับ
ครับก็คือว่าอย่างนี้นะครับก็ต้องกลับเรียนว่า ในเรื่องของผมเนี่ยผมก็เตรียมข้อมูลมาเยอะพอสมควรนะครับนะเมื่อกี้เราก็ให้ดูนี้นะครับนะอันนี้ดูนิดหนึ่งว่าข้อความนี้เขียนว่าไงนะครับ
ฮะ ครับก็อย่างที่บอกนะครับตรวจสอบเส้นทางการเงินของลูกน้องบิ๊กโจ๊ก
ครับ
น่าเชื่อว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
โอเค
น่าเชื่อว่ายืนยันตามคำนี้
นะฮะ ยืนยัน ตามคำนี้นะครับ ก็เรียนท่านผู้ชมว่าคำว่าน่าเชื่อว่าจะต้องทำยังไงจะต้องสอบสวนต่อนะแต่ไม่ใช่ว่าไล่ออกเลยไม่ใช่นะฮะ ทีนี้ท่านดูนะครับในคำสั่งแต่งตั้งกรรมการสอบสวนผมเนี่ยนะครับ นะ เนี่ย มีขนาดนี้นะครับ
ฮะ
คำสั่งแต่งตั้งกรรมการสอบสวนผมเนี่ย มี1ปึ้ง แล้วใช้กำลังพลเนี่ยประมาณ200คน
ครับ
นะดำเนินคดีผมนะ แล้ว ทุกอันเนี่ยนะครับผมก็ต้องกลับเรียนว่า ทุกอันเนี่ยนะครับ ก็จะมีชื่อนี้อยู่ทุกอัน
ก็จะเป็นคู่กรณีกับบิ๊กโจ๊กอีกคนหนึ่ง
ทุกคำสั่งเลยนะทุกอันก็จะมีทุกคำสั่งเลยนะครับ
ฮะ ครับ
นะจะเปลี่ยนคำสั่งกี่อันก็จะมีชื่อคนนี้อยู่โทษนี่ไม่ใช่
ไม่เป็นไรผมเห็นอันนี้ละ
โอเคนะครับ
ฮะ
นะ ทุกอันก็จะมีชื่อคนนี้อยู่นะฮะโอเคนะก็จะเห็นแล้วว่านะครับ
ครับ
ของผมเนี่ย ใช้กำลังพลในการสอบสวน
ประมาณ 200 คน
โดยมีประมาณ200กว่าคน โดยมีพลเอกธนาชูวงศ์
ฮะ
นะรองผบ.ตร.เป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนและสอบสวน
ฮะ
นะ แต่ขณะเดียวกันนะครับในส่วนของท่านต่อศักดิ์นะ มีทนายตั้มไปแจ้งความไว้ที่สน.ตปูน
ต้นเดือนเมษา
มีการดำเนินคดีเช่นเดียวกับผมนะ แต่ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับ ของผมเนี่ยมีการดำเนินคดีโดยตั้งคณะกรรมการสอบสวนมาจนถึงระดับตร.ใช้กำลังพลประมาณ100กว่าเกือบ200แต่เดียวกันของท่านต่อศักดิ์ พอไปแจ้งโรงพักผู้กำกับตปูนเนี่ยนะครับ ตามกฎหมายของปปช.ผมสรุปอย่างนี้กันนะฮะ ตามกฎหมายของปปช.บอกว่า สำนวนกรณีที่เป็นเจ้าที่รัฐนะครับนะเป็นเจ้าที่รัฐกระทำความผิดนะจะต้องส่งสำนวนอันนี้ ไปยังปปช.ภายใน30วัน
ฮะ
นะครับนะ มีหลักกฎหมายอยู่นะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าของท่านต่อศักดิ์นะครับก็ส่งสำนวนไปยังปปช.เลย ภายใน30วัน
คือแจ้งความต้นเดือนเมษาปลายเดือนเมษาส่งเลย
ส่งเลย
อันนี้ตามกฎหมายเป๊ะๆส่วนบิ๊กโจ๊ก
ตามกฎหมายเป๊ะๆโอเคครับนะ นี่ฮะพรบปปช.มาตรา61นะครับนะครับบอกว่า กรณี ที่เป็นเจ้าที่รัฐนะครับ ให้พนักงานสอบสวนเป็นผู้รวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้น เท่านั้น
ให้ตำรวจรวบรวม
รวบรวมเบื้องต้น แล้วส่งให้คณะกรรมการปปช.ภายใน30วันนับแต่วันที่จะมีการร้องทุกข์หรือกล่าวโทษ
ครับ
โอเคอันนี้ ที่พี่เอบอกผมว่าที่พี่เอมาพูดรายการว่าการสอบสวนผมมันทำนานแล้วการสอบสวนของต่อศักดิ์มันเพิ่งเริ่ม ผมจะพี่เอกเนี่ยพูดท่อนหน้าแต่ท่อนหลังเนี่ยท่อนแรกยังไม่ได้พูดนะครับเขาเรียกว่าพูดความจริงแบบด้านเดียวนะคืออย่างนี้ ของต่อศักดิ์เนี่ย มาแจ้งเนี่ยทนายตั้มมาแจ้งวันที่1 เมษายน นะ ของผมเนี่ย ก็ถูกออกหมายจับนะประมาณวันที่2 เมษายนนะ แต่ทันทีที่ ทนายตั้มมาแจ้งผู้กับสน.ตะปูนนะ ไม่เห็นไม่ได้รายงานไปถึงผบ.ตร.คือรายงานไปถึงผบ.ตร.รายงานไปถึงท่านพลเอกกิตติรัตน์แต่พลเอกกิตติรัตน์ก็ไม่ได้ตั้งกรรมการสอบสวนชุดใหญ่
คืออย่างนี้
แบบอย่างผม
ผมสรุปอย่างนี้นะคือ ฝั่งของตำรวจเขาก็ชี้บอกว่าโจ๊กคุณจะมาพูดงี้ไม่ได้คุณก็โดนคดี
ครับ ใช่
BNK เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
บิ๊กโจ๊กบอกอ้าวไม่ต้องบอกว่าผมขาวหรืออะไร
ใช่ ใช่
ผมยอมรับ
ใช่
แต่คุณต่อศักดิ์ก็โดนเหมือนผม
ถูก
ทำไมขั้นตอนทางกฎหมายไม่เหมือนกัน
ใช่
ผมสรุปงี้
ตรงนี้
คือของบิ๊กโจ๊กถูกเหมือนถูกกลั่นแกล้ง
ใช่
ในความหมายคุณแต่ของคุณต่อศักดิ์ตามขั้นตอนกฎหมายเป๊ะๆ
ถูกต้องครับ ใช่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 
อันนี้ผมสรุปงี้ถูกไหม
ถูกต้องครับทีนี้ผมอธิบายต่อนะครับ ของท่านต่อศักดิ์เนี่ย คือความจริงแล้วเนี่ยสำนวนนะครับนะผมต้องเรียนพี่น้องประชาชนถ้าเป็นเจ้าที่รัฐกระทรวงทบวงกรมไหนแล้วแต่ถ้าถูกดำเนินคดีในเรื่องฐานะเป็นเจ้าพนักงานของรัฐจะต้องส่งสำนวนไปให้ปปช.ตำรวจไม่มีอำนาจในการสอบสวนนะครับนะแต่ กรณีของผมนะ ของผมเนี่ย สอบสวนเองเลยเก็บไว้สอบสวนแล้วของผมเนี่ยผมก็ทำหนังสือแจ้งผบ.ตร.กิตรัตน์แจ้งพลตรีธินกรแจ้งพลตำรวจตรี ผู้จัดการนครบาล แจ้งผู้กำกับตบูลว่าสำนวนของผมเนี่ยท่านต้องทำเหมือนต่อศักดิ์
ต้องไปปปช.
ต้องไปปปช.ตอบหนังสือผมกลับมาว่ามีอำนาจในการสอบสวนเองนะ แล้วเก็บสำนวนผมไว้เนี่ยออกมาเรียกผม ยังไม่ได้ออกมาเรียกก่อนนะฮะพลตรีธินกรไปออกหมายจับตุ้มเลยถูกไหมครับ ไปออกหมายจับปุ้ง ออกหมายจับครั้งแรกศาลไม่อนุมัติศาลบอกว่าเอ้า ก็เขาเป็นรองผบ.ตร.เขาทำงานทุกวันก็นั่งอยู่เนี้ย
ก็นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ <laughs>
ทำไมคุณไม่ไปบอกเขาล่ะนะ ก็กลับไปคราวนี้ออกหมายเรียกผมนะออกหมายเรียกนะฮะผมต้องดูต้องเรียนว่า ครั้งที่หนึ่งนะครับให้เวลาผมเนี่ย5 วัน ครั้งที่2ให้3วัน ครั้งที่3ให้อีก3วัน ปกติเราออกหมายเรียกโจรผู้ต้องหาเนี่ยเราให้ถึง7วันนะ3ครั้งก็ต้อง21วันแต่ผมเนี่ย5 3 3เร่งมากเลย
รวมแล้ว11วัน 3 ครั้ง11วัน
เร่งมากเลยนะ
หายไป10วัน
หายไป10วันเร่งมากผมก็ไม่เป็นไรแต่ถามว่าที่ผมไม่ได้ ไปตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนเนี่ยเพราะผมก็ทำหนังสือไปถึงศาลนะครับนะว่าการสอบสวนของพนักงานสอบสวนเนี่ยเป็นการสอบสวนโดยไม่มีอำนาจ คุณจะบอกหมายเรียกหมายจับผมไม่ได้ถูกไหมครับคุณจะต้องส่งสำนวนผมไปปปช. พลตำรวจตรีธินกรก็มีหนังสือมาถึงผมนะครับว่า ได้ ว่ามีอำนาจใน ว่าอะไรครับว่าไม่ต้องส่งสำนวนไปยังปปช.เพราะมีอำนาจในการสอบถูกไหมครับ
คือพนักงานเอาอย่างนี้บิ๊กโจ๊กด้วยเวลาจริงๆ
เวลามันน้อยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอธิบายเลย
เอาอย่างนี้ ผมสรุปว่า บิ๊กโจ๊กกำลังบอกว่าขบวนการกลั่นแกล้งบิ๊กโจ๊กมีจริง
ทีนี้ใช่ทีนี้อย่างนี้นะครับพอ เก็บก็เก็บสำนวนผมไว้สอบเองออกหมายเรียกพอออกหมายเรียกผมก็แย้งอยู่ว่าเฮ้ยสำนวนผมเนี่ยคุณต้องส่งปปชนะ คุณจะมาออกหมายจงหมายจับไม่ได้ถูกไหมครับ ไม่ยอมไปออกหมายจับ พอไปออกหมายจับอีกนะศาลก็ถามต่อว่านี่ผมมีเอกสารศาลก็ถามต่อว่าการออกหมายจับเนี่ยต้องเรียนพี่น้องประชาชนเป็นข้อมูลการต่อสู้นะครับการออกหมายจับเจ้าที่รัฐจะต้องไปออกหมายจับที่ศาลอาญาทุจริต ปรากฏว่า ไม่ยอมไปออกที่ศาลอาญาทุจริตมาออกศาลอาญากลางนะ ศาลก็ระวังตัวดิ ศาลก็ถามว่าคุณจะออกหมายจับที่ศาลอาญากลางเนี่ย พลตรีธีรกรคุณยืนยันนะว่า ผู้กระทำความผิดคือพลเอกสุเชษฐ์เนี่ยไม่ใช่เป็นเจ้าที่รัฐ
ฮะ
พลตรีธีรกรก็บันทึกไว้นั้นว่าศาลก็บอกว่า ผู้ขอหมายจับยืนยันว่าไม่ใช่เป็นเจ้าที่รัฐ
ฮะ
แต่พอข้อหาที่ออกว่า
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
เป็นเจ้าที่รัฐเห็นไหมครับ
เข้าใจแล้วนะคุณผู้ชม
แล้วก็ต่อมา ก็ผมก็บอกว่าสำนวนผมเนี่ยพอออกหมายจับปั๊บ ก็ไม่ยอมส่งปปชอีก ยังแย้งอีกว่ามีอำนาจการสอบสวน จนกระทั่งสุดท้าย วันที่18ผบ.ตร.กิจรัฐให้ผมออกราชการ19ส่งปปชเลย รวมแล้ว ของผบ.ต่อศักดิ์30 วัน ถึงส่งปปชของโจ๊ก290 กว่าวัน
ครับ
เพราะอะไรครับต้องการเก็บกักสำนวนไว้เพื่อจะออกหมายจับผมให้ได้แล้วไล่ผมออกให้ได้แล้วเมื่อสำเร็จผลค่อยส่งไปปปช ถามว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเหมือนเรื่องคดีอะไรครับธาริตเพ็งดิตดำเนินคดีกับสุเทพกับวิสิทธิ์สุดท้ายท่านธาริตเพ็งดิตขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะศาลจำคุก2 ปีเพราะว่าเก็บกักอำนาจสอบสวนไว้กับตัวเองทั้งที่ตัวเองไม่มีอำนาจ
ก็คือคล้ายๆกับกลั่นแกล้งอันนี้เป็นการบอกว่า
ชัดเจน กลั่นแกล้งครับ
ผมก็โดนคดี BNK อย่างที่ว่าเขาก็โดนคดีเส้นเงินจากบ่อนเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมถึงคนละมาตรฐานเอานะบิ๊กโจ๊ก
โอเค
เหลือ3 นาทีสุดท้าย
ได้เลย
ตอนเนี้ย แผลเลื้อรังของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามบิ๊กโจ๊กว่าเนี่ยมันเริ่มปะทุไปเรื่อยๆบิ๊กโจ๊กเป็นคนเปิดสสชเอง
ครับ ครับ
สสชคือชนพัฒน์
ครับ
ตอนนี้ชัดแล้ว
ครับ
เมื่อเช้าบิ๊กโจ๊กบอกว่ามีอดีตรัฐมนตรีชอช้างอีกด้วย
ครับ
อันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมไปหาแต่ไหนๆมาเรื่องนี้ต้องเคลียร์เดี๋ยววันหลังผมเชิญมาอีก
ได้เลย
วันนี้ขอชื่อใหม่ นอกจากอดีตรัฐมนตรีชอช้างด้วยได้ไหมขอชื่อใหม่อีกสัก2ชื่อได้ไหมมีใครเข้าไปเกี่ยวข้องอีกไหม
ถ้าชื่อใหม่ที่ผมมีข้อมูลจากการทำงานนะครับวันนี้เราต้องกลับเรียนสั้นๆว่าเหลือเวลาไม่กี่นาทีนะฮะว่า วันนี้เอาหลักก่อน ถ้าตำรวจเนี่ย ไม่เกี่ยวข้องและไม่รู้เห็นนะครับไอ้พวกนี้เกิดไม่ได้ เห็นไหมครับเมื่อวาน ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาเสือจี้เจียงไปจีนละ
อันนี้เขามาพูดที่นี่นะอันนี้ผมยืนยัน
เห็นไหมครับ เสือจี้เจียงไปจีนเสือจี้เจียงติดต่อให้ผม300ผมบอกหลิวจงอี้ว่า ถ้าผมอยู่ไม่มีทาง สุดท้ายไปจีนเห็นไหมครับคือผมถึงบอกว่าผมไม่ได้เก่งนะแต่ผมมีความมุ่งมั่นนะผมบอกว่าตำรวจเนี่ยนะถ้ามุ่งมั่นอย่างเดียวนะไอ้พวกนี้ตายสนิท
ครับ
วันนี้ชื่อใหม่ผมให้อีกชื่อคือบอใบไม้
นักการเมืองหรือตำรวจ
เป็นนักการเมืองนี่ครับ
อ๋อ <laughs> เป็นนักการเมืองด้วย
ใช่
มีตำแหน่งอยู่ไหม
ม
มีตำแหน่งอียู่ด้วยเป็นรัฐมนตรี
ครับมีตำแหน่งไม่ใช่
ไม่ใช่แต่มีตำแหน่งอยู่
เป็นนักการเมืองแต่ระดับสส
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายครับผู้ชายครับ
ผู้ชายครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
เดี๋ยวค่อยเปิดอีกทีครับ
บิ๊กโจ๊กยังไงก็ตามเรื่องนี้ต้องเคลียร์ยังต้องเชิญบิ๊กโจ๊กอีกหลายรอบแต่วันนี้
แน่นอน แล้วทีนี้ผมก็ต้องกลับเรียนพี่น้องประชาชนนิดนึงว่า
เชิญ
หลายท่านเนี่ยอาจจะบอกว่าทำไมผมไม่เปิด นายกทักษิณแรงๆ ผมไม่เปิด ผมก็บอกว่า ผมก็พูดแรงนะว่านายกทักษิณเนี่ยรับปากผมนะตอนอยู่ดูไบว่า โจ๊ก ท่านพูดกับผมเองนะ โจ๊กถ้าพี่กลับมามีอำนาจเนี่ยพี่จะยุบกรมกิจการไซเบอร์ทิ้งเลยเพราะว่ามันรับเว็บพนันเป็นร้อย แต่พอท่านกลับมา ท่านกลับเฉย ไม่ทำอะไรเลย
คือไม่ยุบ
ไม่ยุบ ไม่ยุบมีประชาชนหลายท่านบอกว่าให้ผมเปิดคนอยู่ต่างประเทศผมก็ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าถ้าผมเอ่ยชื่อผมถูกฟ้องแน่ ถูกไหมครับแต่แค่ผมเอ่ยเป็นลายแทงอย่างเงี้ยก็เยอะแล้ว
ให้คิดเอาเอง
ใช่ครับ
ว่า เมื่อผู้ตำรวจไซเบอร์ถูกกล่าวหามีประวัติพัวพันนู่นนี่ไม่ได้ว่าท่านทั้งหมดนะ
ครับ ใช่ครับ
ว่าเรียกรับผลประโยชน์แล้วเคยมีการบอกว่ากลับมาจะยุบทำไมวันนี้ยังอยู่ให้คิดไว้อย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูก คือประชาชนหลายท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมบุคคลผู้หญิงที่อยู่ต่างประเทศผมไม่เอ่ยชื่อผมบอกว่าท่านผมเอ่ยชื่อผมก็ถูกฟ้องอะดิถูกไหมครับผมไม่เอ่ยไม่ได้
ดีแล้วครับไม่ต้องเอ่ยมาก
แต่ผมก็ต้องกราบเรียนว่า วันนี้เห็นไหมครับว่าสิ่งที่ผมพูดแล้วแก๊งผู้เฒ่ามาด่าผมเนี่ยนะครับหรือท่านจะลงมาด่าผมว่าผมพูดที่หนึ่งว่า ในส่วนท่านจะลงจะฟ้องจะแจ้งความให้รีบดำเนินการเพราะว่าอะไรครับ ท่านต้องอย่าลืมว่า วันนี้ท่านแถลงข่าวนะครับท่านใช้อะไร
ฮะ
ใช้เวลาราชการไปแถลงข่าวที่บ้านพระอาทิตย์
อืม
ท่านขออนุญาตผบ.ตร.หรือไม่ ท่านเอาเวลาราชการไปแถลงข่าว ท่านกระทำอย่างนี้ไปได้
ครับ
ท่านผิดวินัยหรือเปล่าท่านต้องไปดูนะครับ
ฮะ
นะถ้าท่านลาแล้วนั้นไม่เป็นไรหรือรีบไปทำใบลาย้อนหลังเสีย
ครับ
นะครับ ถ้าท่านไม่ลาไม่ขออนุญาตผบ.ตร.นะ ท่านใช้เวลาราชการไปแถลงข่าวเรื่องส่วนตัวได้อย่างไรและผมต้องกราบเรียนว่า
อืม
ไอ้เรื่องตรวจสอบบุคคลวันนี้ผมไม่ยากเพราะผมออกมาแล้วแต่ผมจะตรวจสอบ ท่านทุกกรณี นะตั้งแต่ท่านส่งลูกไปเรียนเมืองนอกยังไงมีบ้านกี่หลังรถกี่คันนะไม่ยากเอางี้แล้วคนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยตรวจสอบไปอีกเป็น ช็อต
ฮะ
นะเพราะนั้น เรื่องแบบนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่า ไอ้ฟ้องคนเนี่ยฟ้องไม่ยากหรอกนะครับนะแล้วก็วันนี้ผมเนี่ยออกมาเพื่อประโยชน์ต่อสังคม
ครับ
นะครับเพราะนั้น มันไม่มีใครที่เงียบได้หรอกเพราะว่าวันนี้นะครับประธานกรรมาธิการกฎหมายนะครับท่านบนตรี อดีตผู้การอุดรประธานกรรมกฎหมายโทรหาผมนะ
ฮะ
ท่านเป็นตำรวจเก่า
ครับ
นะรุ่น
อืม
34ท่านบอกว่า โจ๊กอาทิตย์หน้าวันที่19เนี่ยโจ๊กมาให้ข้อมูลพี่หน่อย
อ่า
ท่านก็บอกว่าโจ๊กพี่รับไม่ไหวแล้ว
ครับ
นะมันทำกันอย่างนี้ได้ยังไง
ฮะอันนี้ต้องขอบคุณนะครับแต่ว่าทั้งหมดที่บิ๊กโจ๊กพูดชื่อไป
นี่ครับ ครับ ครับ
คุณติดต่อเรื่องนี้ต้องเคลียร์ Top News 77 มาได้เลยนะครับ
ได้ครับ
ผมต้องเปิดพื้นที่ให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับเอาละครับคุณผู้ชมไม่ต้องสรุปอะไรแล้ววันนี้เรื่องนี้ยาวแน่ๆเดี๋ยวเราติดตามกันต่อผมและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ได้เลยครับยินดีครับยินดี สวัสดีครับ